วันนี้ผมมีกระบะสายซิ่งนะครับ สีเจ็บๆสำหรับใครที่สนใจเราไปดูกันครับว่าจะเป็นรุ่นไหน
ครับและนี่คือ Mitsubishi Triton Mega Cab 2.5 GLX Limited Edition นะครับ ปี 2021 นะครับ มาพร้อมกับกระจังหน้าหล่อๆเลยครับ สีดำ Piano Black นะครับ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าสีเจ็บมากๆ หล่อมากๆนะครับ แต่งมาให้เต็มๆเลยนะครับ ในส่วนของภายนอกจัดทรงมาให้เรียบร้อยนะครับ ด้านหลังด้านหน้าด้านท้ายเนี่ยเหมาะสำหรับเอาไปใช้งานมากๆเลยนะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กนะครับโชกุนนะครับ ตัวนี้แล้วก็ในส่วนของหน้าห้องเครื่องนะครับ มีการเปลี่ยนเป็นท่อไทเทเนียมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้สำหรับใครที่กำลังมองหารถเอาไว้ใช้งาน ในส่วนของภายในก็พร้อมใช้งานเลยนะครับ และยังมีในส่วนของตัววัดรอบต่างๆนะครับ มีมาให้ ยังมีในส่วนของหน้าจอนะครับ Android แล้วก็หัวเกียร์นี้มีการปรับเปลี่ยนเป็นหัวเกียร์ซิ่งนะครับสำหรับใครที่สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ
สำหรับใครที่สนใจนะครับ ติดต่อได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ รีบๆนะครับ ของดีมีน้อยครับ